เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปที่ไม่ได้อยู่ในเกมกันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้เลยเราจะไปพูดถึงอัปเดตแพทช์ใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับกับ patch เจ็ดภัยพิบัติหรือว่าเจ็ดหายนะนั่นเองนะฮะก็ทางตัวเกมเนี่ยเขาได้มีการอัปเดตแพทช์ใหม่แล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาด้วยเป็นทางด้านของตัวละครอย่าง Noblesse Istin Awake ก็เป็น gen เดียวที่เหมือนกับตัวของ Valenti Awake นะครับ gen เดียวกันเลยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือโมโนเขียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดู skill แล้วก็ passive กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันต้องบอกเลยว่า patch เนี้ยเป็น patch ที่ buff ป๋าเฉอะวันได้แบบค่อนข้างโกงนะคือจากเดิมก็โกงอยู่แล้วพอ patch นี้เข้ามาก็โกงเข้าไปใหญ่ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้างนะไปดูอีเวนต์แรกกันก่อนเออซึ่งผมจะคลิกขวาแล้วก็แปลให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะฮะเผื่อบางคนอาจจะแบบอยากจะอ่านไงถามว่ามันแปลดีไหมมันก็แปลไม่ดีหรอก <laughs> นะฮะแต่คนไหนที่พออ่านรู้เรื่องอ่ะเออก็แปลเอาเองแล้วกัน <laughs> แปลไทยเป็นไทยบ้าเอ๋ยมาอีเวนต์แรกนะครับผมจะพูดลงไปเหมือนเดิมนะก็คือจากบนลงล่างอ่ะอันนี้ก่อนซึ่งอีเวนต์แรกก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นการเช็คชื่อนะครับเป็นอีเวนต์เช็คชื่อวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรมากนะอีเวนต์นี้อีเวนต์ที่สองเนี่ยอ่ะอันนี้เป็น quest และเป็น quest ห้า quest นะครับก็แจกตั๋วอิสตินสิบใบนะซึ่ง quest ของอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังแล้วกันนะฮะ quest แรกเลยก็คืออันบนสุดนะเช็คชื่อสามครั้งนะครับ quest ที่สองเคลียร์เนื้อเรื่องอิสติน Awake ก็คือ World Quest Final เลยนะครับนี่อีเวนต์นี้นะเนี่ยนะครับอันที่สามเมนูที่สามหน้าตาอิสตินเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องของอิสติน Awake quest ที่สามนี่เลยนะฮะเคลียร์อีเวนต์เจ็ดหายนะสามครั้งนะครับก็คือเป็นการตีบอสก็ตีบอสเจ็ดหายนะสามครั้งนั่นเองนะครับในอีเวนต์นะ quest ที่สี่ Exchange Shop ห้าครั้งนะครับเมื่อเราตีไอตัวบอสเนี่ยแล้วเราได้ชิ้นส่วนของบอสมาก็ไป Exchange Shop ก็คือเอาไปแลกของนั่นแหละนะครับง่ายๆ quest ที่ห้าก็เป็นการเล่นบิงโกสิบครั้งนะครับเมื่อเราทำเสร็จห้า quest แล้วจะได้เป็นตั๋วอิสตินมาให้เราสุ่มฟรีหนึ่งครั้งเป็นสิบใบด้วยนะฮะหนึ่งตุ่มถัดลงมาเลยก็คืออันนี้อันนี้เป็นเหมือนกับอีเวนต์ของคูแซกเลยเมื่อเราได้ตัวของอิสตินมาเนี่ยแล้วเรามาเล่นอีเวนต์เนี้ยจะได้เหรียญฟรีๆหนึ่งเหรียญตามรูปนี้เลยรางวัล stage ก็มีสามรางวัลใหญ่ๆเลยก็คือของอัพเวลสมุดสีแดงเอาไปอัพอิสตินได้แล้วก็เป็นเหรียญอิสตินนะครับแล้วก็ถัดลงมาเป็นคะแนนสะสมนะอีเวนท์ที่สี่ก็ถัดลงมาเลยอันนี้อันนี้ก็คือ quest ที่บอกไปเมื่อกี้แหละเป็นบอสทั้งสามตัวจะมีอิสติน Awake มีตัวของชื่ออะไรนะไอตัวหมาป่าชื่ออะไรนะลืมละคามิล่ามั้งใช่ไหมแล้วก็มีวาเลนติ Awake ทั้งสามตัวนี้ก็เป็นบอสในอีเวนต์นี้นะฮะส่วนของรางวัลที่ได้ก็เป็นเพชรทั้งหมดเลยรวมๆสามด่านเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เพชร ถือว่าเยอะนะนะครับ เกือบตูมหนึ่ง อ่ะ เลื่อนลงมาก็เป็นนี่เลย Exchange Shop นะอันนี้ แลกทั้งหมดเท่าไหร่ที่บอกไปเมื่อกี้ แลกทั้งหมด ห้า ครั้ง มีการ์ดด้วยแพ็คการ์ด ทั้งสองแพ็ค อันนี้เป็นแพ็คใหม่นะ ไอแพ็คนี้แพ็คใหม่ แล้วก็มีหัว ก็คือเป็นแฟชั่นของตัวอิสติน แล้วก็วาเลนติ นี่เป็นวาเลนติ Awake ด้วยนะ อันนี้ แล้วก็อิสติน Awake ด้วย มีทั้งวาเลนติ Awake อิสติน Awake แล้วก็มีชิน แฟชั่นเก่า มีตัวของล็อกซี่ แล้วก็มีคามิล่า เป็นแฟชั่นเก่านะฮะ ถัดลงมาเลยเนี่ย ก็ อ่า อันนี้นะครับ อันที่ห้า อีเวนต์เนี้ยก็เป็นอีเวนต์แจกสติกเกอร์ แล้วก็สะสมแต้มด้วย ถ้าแต้มเต็มเนี่ยได้อะไร แต้มเต็มเนี่ยคือจะได้เหรียญ Awake เลย เป็น Super Awake Coin นะ ห้าเหรียญ ก็เป็นอีเวนต์เชียร์นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าอีเวนต์เนี้ยมันเล่นยังไง เขาบอกว่าทุกวันเนี่ย ของฮีโร่หนึ่งคนจะสุ่มเลือก เนี่ยตามที่แปลไทยแบบแปลเป็นไทยอีกทีนึง ก็คือจะสุ่มเลือก อ่า แล้วก็ยังไงต่อ โอ้โห อ่านไม่รู้เรื่องเลยวะ <laughs> นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวพออีเวนต์เข้ามาทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะ มันเป็นสติกเกอร์นั่นแหละนะครับ อีเวนต์ของรางวัลเนี้ยเป็นสติกเกอร์ ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยทุกตัวเลยที่เป็นเจ็ดหายนะนะครับ เจ็ดตัว แล้วก็มีกล่องด้วยนะครับ กล่องของขวัญ ก็ได้จากอีเวนต์นะ เป็นการ อ๋อ นี่ไง ต่อเสียงเชียร์หนึ่งเสียงเชียร์เนี่ยจะได้กล่องมาใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> แปลไทยเป็นไทย มันช่างยากเย็นเหลือเกินว่ะ อืม อันนี้ก็เป็นของรางวัลของแต่ละตัวนะฮะในอีเวนต์ นี่เป็นชื่อนะ รู้สึกเป็นชื่อแต่ละตัวนะเนี่ย ทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับ ใช่ไหม เออ ใช่นะฮะ เจ็ดตัว อ่ะ นี่อย่างที่บอกไปนี่แหละ นี่ก็เป็นของรางวัลที่ได้ก็คือสติกเกอร์ ทั้งหมดเจ็ดตัว โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็ ก็เป็นอีเวนต์ใหม่อะนะ อีเวนต์นี้ไม่ ไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> ไม่เคยเล่นด้วย เดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันแล้วกันว่ามัน มันจะเล่นยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีบอกคำใบ้ด้วยนะ เกี่ยวกับฮีโร่ใน YouTube เหรอ หรือ Facebook Fanpage อืม นะฮะ เป็นเหมือนเป็น quest พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แก้ปัญหา เออ แก้ปัญหา <laughs> นะฮะ เหมือน เหมือนพวก puzzle อ่ะ นะ น่าจะใช่นะ มา นะฮะ อีเวนต์ต่อไปเลยเนี่ย ก็คือเป็นอีเวนต์บิงโก แจกเป็นแพ็กการ์ด นี่แพ็กการ์ดตามนี้เลย นี่นะครับ หน้าหนึ่ง หน้าสาม หน้าห้าเนี่ย จะแจกเป็นแพ็กการ์ด ที่เหลือก็เป็นของอัพ พวกอุปกรณ์ แล้วก็ของอัพตัวละคร แล้วก็อันนี้ก็เป็นตามช่องนะ รู้สึกเนี่ยตามช่อง ส่วนตั๋วบิงโกเนี่ยก็หาได้จากด่านทั่วไปก็คือเป็นเหมือนกับ quest ทั่วไปนั่นแหละ ที่หาได้จากด่านทั่วไป หาได้จากหอคอยโซกาเลส หาได้จาก Boss Stage หาได้จาก Raidboss หรือว่าหาได้จากอีเวนต์ แล้วก็หาได้จาก shop ด้วย เอาเหรียญทองแลกต่อสองบิงโกนะฮะ อันนี้เป็นตั๋วเลือกได้ด้วยนะ อันเนี้ย ก็เป็นอีเวนต์ทั่วไปนั่นแหละนะครับ ตาม patch มา ถัดลงมาเลยก็เป็นตัวละครใหม่ สอง ตัวนี่เลย อันนี้คือ signature เลยของ patch นี้ก็คือตัวละครใหม่ สอง ตัวเป็นตัวของ Noblesse Istin สีแดงเป็น Awake ด้วย แล้วก็เป็นโมโนเขียวตัวใหม่ แต่ว่าเป็น gen เดิมนะโมโนตัวนี้อ่ะนะครับ เราไปดูสกิลแล้วก็ passive กันดีกว่า ตัวละครของอาเจอิสตินเนี่ยค่อนข้างสวยมากนะ ดูดิอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ ulti ก่อนละกัน
イースティンの望む
โอ้โห นี่คือ นี่คือนางพญาเลยว่ะ
あなたの消滅。
เป็น เป็นธาตุน้ำอะนะ ก็คือโนเบสอิสตินเนี่ย เอาจริงๆ มันเป็นแบบธิดาแห่งน้ำ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่ อ่ะ เลื่อนลงมาก็ไปดูสกิลของนางนะ สกิลของนางเนี่ย จะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ ก็คือเป็นตัวที่ buff พวกเจ็ดหายนะทั้งหมดนะฮะ สกิลแรกเลยก็คือเป็นเหมือนกับของเมอร์ลินเขียว ตีลดเกจ ulti สามลูกนะครับที่ขั้นสาม สกิลสองเนี่ยเป็นการตีหมู่ อันนี้เป็นสกิลใหม่ ตีหมู่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นสาม แล้วก็จะ debuff Oxidation สาม turn ไอสถานะ Oxidation เนี่ยก็จะ debuff ลดขั้นการ์ดของอีกฝ่ายที่เป็นเป้าหมายนะทุกตัวนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดของตัวนั้นที่ถูกลดขั้นการ์ดในแต่ละ turn นะฮะ ยิ่งโดนลดขั้นการ์ดมากเท่าไหร่ damage ที่โดนก็จะโดนแรงมากขึ้น เป็นเหมือนกับสกิล debuff ติดพิษอะแต่ว่ามันจะแรงกว่า ก็คือจะอยู่ที่ rank การ์ดของอีกฝ่าย บอกเลยว่าสาวกเกาเทอร์เขียวนี่คือต้องร้อง <laughs> ไอพวกเลื่อนขั้นการ์ดเกาเทอร์แดงเกาเทอร์เขียวเนี่ยคืออย่างชอบ แล้วยิ่งอิสติน Awake เป็นสีแดงด้วย ตีโกเทอร์เขียวตายแน่นอน <laughs> นะฮะ ก็เป็นตัวที่ผมว่าน่าจะมาแก้ทางเกาเทอร์เขียวนั่นแหละนะครับตัวนี้ ulti ของนาง อันนี้เป็น ulti ใหม่ แต่ว่าเอฟเฟกต์เดิมก็คือตีเดี่ยวไป ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีสกิลเหมือนกับป๋าเฉอะวันสกิลแรก ก็คือถ้ายิ่งเลือดเยอะตัวนางอะนะ จะตีแรงตามเลือดที่เหลืออยู่นะครับ คูณไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ passive ก็คือลด damage ที่สร้างต่อตัวละครเจ็ดหายนะทุกตัว สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเกจ ulti หนึ่งลูก ก็เฉยๆอะ <laughs> มันได้สวยจริงๆ ตัวนี้คือสวย แล้วก็สกิลสองค่อนข้างน่าสนใจ แต่ passive ผมว่ามันเดิมๆไปหน่อยอะนะ ถ้าเทียบกับตัวอย่างอาร์เธอร์แดงอย่างเงี้ย มันต่างกันอยู่นะ เออ ต่างกันอยู่ โอเคนะครับ นี่ก็คือตัวแรก ถามว่าเปิดไหมเนี่ยดูก่อนละกัน เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนไง ต้องไปลองเจอใน พี พี ดูก่อนนะครับ ถ้ามันแบบเฮ้ย เจอแล้วสู้ไม่ได้เลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเปิดแล้วกันนะฮะ แต่ว่าถ้าสู้ได้ หรือว่ามันไม่หวือหวาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะข้ามอีกแล้วกัน รอตู้หน้าผมคิดว่ามันน่าจะเบิ่มๆนะ ตู้หน้า ดูจากการเอาตัวเข้ามาแล้วนะ เพราะว่าหลาย patch เลย เจ็ดหายนะเข้ามาก่อน พอตู้ต่อไปเนี่ยมันจะว้าวไง ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าเป็นตู้อะไร ตู้ต่อไป โอเคนะฮะ นี่ก็คือ Noblesse Istin Awake นะครับ ตัวใหม่ ตัวที่สองเป็นโมโนเขียว gen เก่า แต่ว่าเป็นสีใหม่ สกิลแรกของนางเลย เป็นสาย critical นะครับ ทั้งสองสกิลเลย สกิลแรกเนี่ยคือการตีเดี่ยว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage critical เพิ่มขึ้นสองเท่า skill สองเนี่ยเป็นการตีหมู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีโอกาสติด critical เพิ่มขึ้นสามเท่า เป็น skill ที่แบบมันเหมือนกับเล่นกับตัวเองอ่ะก็คือถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์ติด critical ของนางเยอะก็จะเก่งนะฮะของที่ใส่ก็แน่นอนเป็น critical นะครับตัวนี้ ulti ก็เป็น ulti เดิมเลยนะฮะตีเดี่ยวแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเลือดไหลสอง turn เอฟเฟกต์ debuff เลือดไหลก็จะแรงกว่าเอฟเฟกต์ debuff ปกติ damage ที่สร้างก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วน passive ของตัวโมโนเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือการ buff ให้กับเจ็ดหายนะนะเมื่อตัวในทีมของเราทั้งหมดเป็นกลุ่มเจ็ดหายนะเมื่อได้รับ damage จาก Attack Skill ของอีกฝ่าย base stat ทุกอย่างของตัวละครนั้นจะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ stack ได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับแล้วก็ passive เนี้ยจะมีผลก็ต่อเมื่อลงสนามเท่านั้นแล้วก็จะถูก reset เมื่อตัวละครในทีมเราไม่ใช่ตัวละครเผ่าเจ็ดหายนะก็คือว่าถ้ามีเผ่าอื่นแลบเข้ามาเผ่ามนุษย์แลบเข้ามาเผ่าปีศาจหรือว่าเผ่านางฟ้าแลบเข้ามาเนี่ยเอฟเฟกต์ของ passive เนี้ยจะถูกยกเลิกคล้ายๆกับตัวของโกเทอร์เขียว ulti ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ไม่ต้องไปดูมันนะเพราะว่า ulti เหมือนเดิมไงมีแค่เนี่ย skin เนี่ยตามภาพเลยนะครับที่เปลี่ยนไป skin นี่สวยว่ะทุกคนมันเป็น skin แบบ assassin นะนะเออใช้ได้นะฮะแต่ก็มารอดูกันว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะ skin สวยแต่ว่าตัวละครไม่เก่งก็เท่านั้นแหละเปลืองเพชรนะครับถ้าเปิดนะก็เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีแล้วกันว่าจะเอายังไงกับตู้นี้แล้วก็ตู้นี้เนี่ยมันไม่ใช่ตู้ fest นะเป็นตู้ปกติที่จะการันตีหกร้อยเพชรนะครับทุกหนึ่งการันตีอ่ะถัดลงมาเลยก็นี่เลยนะฮะเป็น costume ใหม่ของ Noblesse Istin Awake เราไปดูซิว่ามันจะมี costume ไหนบ้าง ก็มีสองชุดนะมีชุดทหารเรือแล้วก็ชุดไอชุดเนี้ยผมเห็นแว็บแรกรู้ว่าเหมือนอะไรเหมือนกับตัวละครใน Final Fantasy ภาคภาคของ Noctis อ่ะเหมือน Final Fantasy สิบห้าไอตัวที่ชื่อเลยนะที่เป็นที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่ถือหอกอ่ะนะฮะเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> skin เดียวกันเลยปะเนี่ยคือเหมือนกันเป๊ะเลยแค่ไม่มีหน้ากากแต่ว่าเป็นมงกุฎแทนนะครับโอเคนะครับเลื่อนลงมาเลยอันนี้ก็คือเพิ่มแพ็กเกจใหม่นี่นะครับเพิ่มแพ็กเกจใหม่เป็นซองการ์ดทั้งแปดซองจะแบ่งเป็นภัยพิบัติทั้งเจ็ด สี่ซองแล้วก็เป็นแพ็ค memory อีกสามซองอันนี้รู้สึกจะสองซองอันนี้รู้สึกว่าจะสี่ซองใช่ไหมหรือว่าห้าซองน่าจะห้าซองนะใช่ปะสาม สี่ ห้า สามซองเด็แล้วอันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้สองซองอันนี้สามซองแล้วก็อันนี้สามซองนะครับก็ได้จากรางวัลพิเศษก็คืออีเวนต์พิเศษแล้วก็ได้จาก Exchange เลยนะครับแล้วก็ได้จากกิจกรรมบิงโกที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะที่เหลือก็อ่ะอันนี้เลยอันนี้ก็เป็น signature ของ patch นี้เหมือนกันก็คืออาวุธเทพทั้งสามชิ้นจะมีป๋าเชอะวันมีตัวอิสตินแล้วก็มีโมโน ไอป๋าเชอวันเนี่ย <laughs> ไอ skin ยู อาร์ รีเวทานของป๋าเชอวันเนี่ยแม่งอย่างโกง ก็คือตีไปแล้วก็จะละเว้นป้องกันของอีกฝ่ายก็คือไม่สนป้องกันของอีกฝ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill ใน พี พี แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเปิดก่อนก็คือเอฟเฟกต์ทำงานก่อนใช้ skill ด้วย มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> โอ้โห พอได้แล้ว คือเกมรักป๋าเชอวันเกินไง ผมเบื่อหน้ามาแล้วเนี่ย คือเจอบ่อยจัดเดิมๆ <laughs> พอของเทพมาอย่างนี้อีกก็เจอบ่อยเข้าไปอีก ผมนี่อย่างชอบเลยบอกเลย <laughs> โอ้โห สงสาร Assault Mode บ้าง buff Assault Mode บ้าง <laughs> อยากเล่นเหมือนกันนะ Assault Mode เนี่ยคือ แต่คือมันไม่ไหวไง เจอป๋าเชอวันตบก็ตายแล้วอะ แล้วยิ่งแบบมีเนี่ยของเทพเข้ามาอีกเรียเวทานในตำนาน ตบทีเดียวตาย <laughs> ไม่สนป้องกันอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ตัวแตกนะฮะ บันนี่คือตัวแตกเลยถ้าโดนนะ ของชิ้นที่สองก็เป็นอิสตินนะฮะ ใน พี พี อันนี้คือมันจะแปลงงๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ใน พี พี เนี่ยจะเพิ่มโจมตีให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของอีกฝ่ายทั้งหมดใน พี พี นะฮะ แล้วก็โมโนเนี่ยก็เป็นเอฟเฟกต์ใน พี พี เหมือนกัน เหมือนกับทั้งป๋าเชอวันแล้วก็อิสตินนะฮะ ถ้าโมโนตีติด critical เมื่อไหร่เนี่ยจะ debuff สร้างความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ก็เป็นเอฟเฟกต์เดียวกับดัสมานฟ้าก็คือกัดกร่อนนะฮะหนึ่ง turn ถือว่าใช้ได้อยู่ ส่วนบอสที่ตีก็น่าจะเป็นบอสนก ไม่ก็บอสตัวอื่นนะนะ เหมือนกับของบานรกนั่นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับ ที่เหลืออันนี้ก็เป็นเป็นอีเวนต์ในหอคอยโซกาเลสนะฮะ นี่ทั้งสองอีเวนต์นี้เลย เอ้ย อันนี้เป็นหมู่บ้านเดก็คือบริจาคหมู่บ้าน หนึ่งแสน เงินนะครับ หนึ่งแสน เหรียญ ก็จะได้เป็นสร้อยเอสนามา หนึ่งสร้อย อ่ะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นในส่วนของการปรับปรุงระบบนะฮะ เขาก็ได้เพิ่มไอคอนพิเศษเข้าไป เป็นไอคอนของของเทพนะฮะ นี่ รูปแบบคล้ายๆกับดาวนะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นปีกนางฟ้าใช่ไหม รู้สึก หรือว่าเป็นปีก fairy นะ มันเป็นแบบรูปดาวอะ เออ รูปดาว เราสามารถกดได้ว่าไอตัวเนี้ยมีของเทพอยู่ในตัวหรือเปล่า นะฮะ แล้วก็มีตัวคัดกรองด้วย อ่ะ อันนี้ก็โอเค อันนี้เป็นการเพิ่มคำแนะนำของตัวละครนั้นว่าตัวละครนั้นเนี่ยใส่ของประเภทอะไร แล้วก็เอาไปใช้ลงอะไรบ้างที่เด่นๆ ถือว่าดีนะ ผู้เล่นใหม่จะได้เข้าใจนะครับ อืม คนไหนที่ไม่รู้เนี่ยก็มากดตรงรูปดาวตรงเนี้ย เขาก็จะบอกหมดเลยว่าเนี่ยใส่ของประเภทดาบโล่ ใส่ของประเภทเลือด ที่เหลือก็เป็นการแก้บั๊กแล้วนะครับ แร็กนาร็อกบทที่หนึ่ง แก้ไขรางวัลที่บั๊กอยู่นะ แล้วก็แก้ไขในปุ่มชำระเงินด้วย ชำระเงินบั๊กเหรอ อ่ะ ถัดลงมา ก็จะเพิ่มตัวของบรูนฮิลแล้วก็เดียเน่เข้าไปในตู้ มนุษย์ ยักษ์ แล้วก็ไม่ระบุเผ่า โอเค อีเวนต์ในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ หลักๆเลยก็เป็นตัวละครใหม่สองตัวที่เป็นอิสตินร่าง Awake แล้วก็โมโนเขียว ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นของเชอวันนั่นแหละที่แบบมัน signature หรือว่ามันว้าวอะนะสาวกเชอวันนี่คืออย่างชอบ ทีมอื่นนี่คือสงสารมากเจอเชอวันแบบใส่ของเทพอย่างเงี้ยตบทีเดียวขี้แตกเลยนะบอกก่อนแรงเกินว่ะผมว่าเขาก็ buff เชอวันเก่งนะเกมโอเคนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีอัปเดตเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาเขียนในใต้ description ด้านล่างแล้วกันนะฮะนะครับก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือกันนะตู้นี้ส่วนผมเนี่ยก็ขอดูก่อนแล้วกันว่าจะเปิดดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะข้ามนะเพราะผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าตู้ต่อไปเนี่ยเป็นตู้ที่ว้าวแน่นอนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์นะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม